ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งพืชผัก ครับ กำลังงามครับ ครับมะเขือสุก ผักต่างๆ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำ ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักขี้วัวครับ นี่ครับ คือ หมัก ขี้วัว ก่อนอื่นก่อนจะหมัก คือปุ๋ยสูตรนี้ ที่สาเหตุที่ผมมาให้พี่น้องเบิ่ง คือ มันประหยัดครับ นี่ครับคือวิธีการทำปุ๋ยหมักขี้วัวคือเอาขี้วัวมา จากคอกเต้าถ้าเขามีวัว กับมีฝุ่นขี้วัวครับ มันจะประหยัดกว่าใส่ ถ้าใส่ฝุ่น โลดมันสิบ่งามคือหมักก่อนครับ หมักตกทำแบบนี้ครับ คือเราฝุ่นใส่ ถุงจังซี่ก็ได้หรือใส่กระสอบก็ได้ถ้ามันเป็นสอบห่างๆครับ เอาใส่ถังหมัก สอบหนึ่งนี่สามารถหมักได้ หลายถังอยู่ครับ ถ้าถังใหญ่ ถังสองร้อยลิตรสอบหนึ่งก็ได้ครับ มันจะประหยัดกว่าเราใส่ฝุ่น คอกเองครับ คือประสิทธิภาพ ความแรงของ ปุ๋ยหมัก น้ำขี้วัวเนี่ย มันจะขึ้นเร็วครับ นี่ใส่ปั๊บมันจะเขียวทันทีเลยครับ บ่เกินสามวันครับมันจะเขียว ปึ๊ดขึ้นเลย เลยอยากแนะนำให้พี่น้องทำใส่ลองเบิ่งครับเพราะมันประหยัดครับ ถ้าเฮาบ่มีฝุ่นเฮาก็ ซื้อเอาก็ได้ครับตามข้างทางกระสอบละห้าสิบบาท มันจะใส่ได้หลายครับ ดีกว่าปุ๋ยเพราะมันขึ้นเร็วครับ ประหยัดกับประหยัด หมักกันกับแบบง่ายๆครับ แค่ วันเดียวก็ใช้ได้แล้วครับนี่นี่น้ำมันจะออกมาเป็นสีนี่ครับ ฝุ่นที่อยู่ในถุงเฮานี่ เอาไปใส่เหงาของ พืชผักได้อีกครับ แต่ว่าน้ำมันนี่คือดีหลายครับ เอาใส่แล้วเอามา หดโลดลาดต้นพืชผักเฮา ได้ทุกชนิดครับใส่แล้วงามครับ ครับคือวิธีใส่น้ำหมักขี้วัวมันก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เฮาตักเอาน้ำห้องที่มันเฮาหมักไปแล้วครับ ผสมกับน้ำใส่บัวรดครับนี่ นี่คือผมหมักไว้ มือหนึ่งคืนหนึ่งครับ ผสมผมตักมาสามขวดนี่ ขวดนิดหน่อย ผมผสมกับน้ำ ห้าลิตรครับ เดี๋ยวจะไป รดต้น มะพริกมะเขือครับ ครับนี่ครับมะเขือที่ผมจะรดในมื้อนี้ครับนี่ใส่ ใส่น้ำหมักปูนขี้วัวครับหมักขี้วัว รดลดหลานลงไปครับ ใส่ปุ๋ยให้มัน คือ ปุ๋ยสูตรประหยัด ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยทางด่วนครับ ขึ้นเร็วครับ ครับ มันประหยัดครับ ปูนขี้วัวแค่ หน่อยเดียว ใส่ได้งามทนอีหลีครับ พาพี่น้องดูหด อาทิตย์ละ เทื่อครับ ก็ได้แล้วครับ ก็เลยอยากบอกพี่น้อง ว่า ทำใส่ลองเบิ่งนะครับปุ๋ยหมักขี้วัว สูตร ทางด่วนครับ ใส่แล้วได้ผลอีหลีครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และ กดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหา เรื่องเล่าวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม